สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกแล้ว เราจะพาทุกคนไปเล่นห้องที่มีอัตราการชนะ 99% ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะคะ ว่ามันจะสามารถทำกำไรได้หรือไม่ ซึ่งเรามาเจอห้องแม่มังกรพอดีเลย ไม่รู้ว่าเป็นห้องที่ใครหลายๆคนชอบหรือไม่นะคะ แต่เรานานๆเข้าไปเล่นทีเนาะ ไปดูกันเนาะว่ามันจะสามารถทำกำไรให้กับเราได้หรือไม่ในห้องที่อัตราการชนะ 99% กดเข้าไปเลยค่ะ โอเคค่ะ เราเข้ามาในหน้าของมังกรแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าอัตราการชนะ 99% เนี่ย จะพาเราไปเจอแม่มังกรหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห ไอ้เขียวของเรานะคะ เราอยากเจอแม่มังกรนะทุกคน เมื่อก่อนเรามองไอ้ตัวสีเขียวเป็นกบอะ <laughs> มองมังกรสีเขียวเป็นกบ มา โอ้โห กบน้อยของข้า พาไปเจอพี่สีน้ำเงินหน่อยลูก พาไปเจอพี่สีน้ำเงินหน่อย ไม่เจอนะคะ กระแทกไปแบบรัวๆเลยค่ะทุกคนค่ะ เราเล่นเบ็ด10 บาทนะคะ เมื่อกี้เรามีเงินมาประมาณกี่บาท 7,900 เฮิบ รัวรัวสวยงามไหม โอ้โห ไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า วันนี้จะได้เจอแม่มังกรไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้แล้วทุกคน ไปก่อน ไปก่อน ไม่ได้เจอแม่มังกรนะ แต่ว่าได้เปิดสีเขียวแล้ว โอ้โห ได้เปิดสีน้ำเงินด้วยทุกคน โอ้โห เปิดสีแดงไปเลย ทีเดียว ทีเดียว โอ้โห สวยงามครับ สีแดงต้องได้เปิดแล้วจังหวะนี้ทุกคน โอ้โห สวยงามสีแดงได้เปิดตอนนี้นะคะ เหลือเพียงนะคะ โอ้โห สวยงามครับช็อตนี้ อุ๊ย อุ๊ย ขอ เหลืออีก2เองอะ โอ้โห เหลืออีก2ทีทุกคน แม่เจ้า เหลืออีก2อันจะได้เจอแม่มังกรอ่ะ มันก็ใจร้ายเกิน <laughs> โอ้โห อยากเจอแม่มังกรอ่ะครับ ไม่ให้เจอนะคะ แต่ว่าก็เข้าไปถึงสีแดงเลยนะทุกคน ถือว่าโอเคอยู่ มา ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครที่เล่นเบ็ดน้อยๆ แล้วมันแบบได้ถึงถอนแล้ว ทุกคนไปถอนก่อนนะ ไม่ต้องไปอยากเจอแม่มังกรนะ <laughs> ไม่ต้องไปอยากเจอแม่มังกรอะไรนะ ไปถอนก่อน ไปถอนก่อนไม่ต้องอยากเจอ แม่มังกรทั้งนั้น ช็อตนี้โอ้โห สีแดงได้เห็นไหม ได้เห็นสีแดงไหมลูก สีแดงได้เห็นแล้ว ขอเหอะ อุ้ยขาดอีก3อุ้ยต้องได้แล้วป้าจังหวะนี้ สวยงามทุกคนได้เจอแม่มังกรแล้วนะคะอัตราการชนะ 99% เจอแม่มังกรแต่ว่าไม่รู้แม่มังกรจะให้เราหรือไม่ โอ้โหทุกคนแม่มังกร ขอหน่อยขอหน่อย อุ้ยทุกคน แม่มังกร โอ้ยปังมาก อุ้ยสุดยอดนะครับ อุ้ยได้เจอจริงๆอ่ะ สวยงามทุกคน665 บาทเจอแม่มังกรนะคะในช็อตนี้นะคะ super mega win ไปเลย โอ้โหสูตรอัตราการชนะ 99% นะคะเราถือว่ามันได้ผลอ่ะมันได้เจอแม่มังกรอ่ะ เนาะแล้วก็กดกระแทกไปอย่างเดียวเลยนะคะใครที่จะเล่นเทคนิคนี้นะคะก็ หาห้องที่มีอัตราการชนะ 99% เนาะหรือว่า reset นะคะให้ห้องแม่มังกรเนี่ยมันอัตราการชนะ 99% รีไปทั้งวันเลยทุกคนรีจนกว่าจะเจอ 99% แล้วก็ลองกดเข้ามาเล่นดูใช้เทคนิคการกระแทกเอานะคะ ไปค่ะโอเคประมาณนี้นะคะนี่มาเล่นให้ดูนะคะเดี๋ยวรอบหน้าใครมีเทคนิคอะไรก็ทักมาบอกกันได้เลยนะคะเราเล่นเทคนิคของเพื่อนๆก็รอดูรอชมรอติดตามกันด้วยนะคะมีหลายเทคนิคเลยนะคะที่ยังไม่ได้ลงนะ โอเคเนาะวันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าโอ้ยยังติดใจแม่มังกรว่ะ <laughs> เล่นต่อก็กลัวแต่คลิปแม่งจะยาวไง ยังติดใจแม่มังกรจ้าอยากเจอแม่มังกรอีกจ้า โอเคเนาะก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณแล้วก็โอ้โหช็อตนี้ทุกคนเอ้ย โอ้โหช็อตนี้ ทุกคนบอกไม่ได้ลากันสักที <laughs> เฮ้ยสวยอ่ะ อ้าวขอหน่อย โอ้โห ต่อเนื่องต่อใจ โอเคเนาะไปละทุกคนเจอกันนะคะรอบหน้าขอบคุณแล้วก็สวัสดีจ้าบ๊ายบาย